Morning. We would like to invite elderly passengers and family members only board the aircraft at your convenience. And passenger seats from row number thirty-one to row number forty-five, please board at the front step of aircraft. All other passengers please board.
อ่าเดี๋ยวถ่ายให้ พี่จอยพี่จอยไปอยู่กับเพิ่นเดี๋ยวค่อยสิถ่ายให้
เรากลับทันไหมทันไหม
ทันครับ
ทันครับ
ประจำช่องว่างและก็เกจิอาจารย์ด้วยครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเดี๋ยวจะระเวอะระเวียแปรสับนะครับเดี๋ยวจะวุ่นวาย นะครับเดี๋ยวเกจิอาจารย์จะโดดหนีจาก ธรรมาสน์อีกเจ้าหน้าที่ปปรมาร้องทอง เอาหมด ยกเว้นอย่างเดียวเอาไม่ได้เดี๋ยวเบ้าแตกก็คืออีดอกทอง ไม่เอา <laughs> ไม่เอาเป็นพุทธบูชามามอบให้ท่านประธาน ฝ่ายสงฆ์ฝ่ายคฤหัสถ์ ท่านได้เป็นตัวแทนมามอบให้เลยถือว่าใครมอบให้เป็นพุทธบูชามหาเตชวันโทมีเดชมีอำนาจมีพลังมากเป็นบัญชีทองเพราะว่าจะหาหล่อพระพุทธ พระพุทธรูปประจำอุโบสถเป็นทรงเครื่องด้วยธรรมดาเรามีเยอะแยะแต่นี่คือทรงเครื่อง พระราชา จักรพรรดิฉะนั้นท่านได้บุญได้กุศลและในช่วงข่าวรายงานก็คือท่านกำนันอยู่ด้านโน้นท่านประธานฝ่ายคฤหัสถ์ฝ่ายคฤหัสถ์ก็คือท่านชวลิตจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คงจะมอบหน้าที่ประชาสัมพันธ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ทำความเข้าใจเพื่อเพราะความรู้เป็นสมบัตินักปราชญ์ความสามารถเป็นสมบัตินักขบคิดความเป็นระเบียบทุกชนิดเป็นสมบัติของทุกท่านที่เป็นคนดีศรีสะเกษ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนนะคะ สามเพื่อเป็นเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับ พุทธศาสนิกชนที่ได้มาร่วมทำบุญในการส่งเสริมพระพุทธศาสนา
นมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาส วัดบ้านตาเจาตลอดจนคณะสงฆ์ ผู้ใหญ่ ในพิธีที่เคารพทุกรูป ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ตลอดจนบรรดา เพื่อนข้าราชการทุกหมู่เหล่าเลยนะครับทั้งพลเรือนตำรวจทหารที่มาพร้อมกันอยู่ณที่นี้ และที่สำคัญก็คือพี่น้อง ประชาชน มาเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบพิธีอันเป็นมงคลยิ่งในวันนี้ ผมทราบดีว่า พระพุทธรูป ที่เราเรียกว่าหรือมีชื่อว่าพระพุทธรูป พิชิตมารไพรีปฏิมากรหรือหลวงพ่อ ยั่งยืนหลวงพ่อร่ำรวย หลวงพ่อที่จะประสาททุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่ดีที่งามให้กับพวกเราในพื้นที่นี้ จะเป็นองค์พระประธาน ในโบสถ์ที่เรากำลังก่อสร้างแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพบูชาจงโปรดได้อำนวยพรประทานพรให้กับพี่น้องที่เคารพที่มาร่วมกันในพระราชพิธีหรือพิธีอันมีเกียรติพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้จงประสบแต่สิ่งที่ดีที่งามจงประสบแต่สิ่งที่ตัวเองปรารถนาและมีความสุขตลอดไปและวันนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วขออนุญาตร่วมประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ได้ณบัดนี้ขอขอบพระคุณครับ
ตลอดจนแหวนต่างๆก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังเทกำลังนำเบ้าทองเพื่อ ที่จะให้ท่านประธานท่านได้ประกอบพิธีเททองหล่อ
นัมนาพันตัตเถปตังกิเนชยันโตโพธิยา สัจยานังนันเทวัตโนเอวังตวังเวชโยโห ชยาสุชยมัง อาปาราชิตปาลังเกเสเสปทวิโภคะเรอภิเสก สัพพพุทธ ปัปปัตโตปโมทติสุนันตังสุมังคลังสุปปาตังโส ติตังสุขโน จะสุเยทังพระมจาริสมทังขิตังกายกรรมังวาจากรรมังปะทังขินัง ทินังมโนกัมเพพุทธาภลัง ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเต รักขังมันตาเมสัพพะโสสัพเพพุทธ